มาบ้านเก่าแมวมันจำได้ มันมาสวัสดีดูสิเรียว มันมันชื่อเรียวไง เฮ้ยกุมาร เฮ้ย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะพาชมบ้านเก่า ที่เราขายให้ลูกสาวของเพื่อนนะคะ วันนี้มาเยี่ยมเขา ได้ยินข่าวว่าเขาจัดใหม่สวยๆ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ เขาจัดมา ทำใหม่เป็นสีขาวทั้งหมดเลยนะคะ ชมกันเลยค่ะ ตรงนี้เมื่อก่อนเคยเป็นในโซฟาสีม่วงกับอันนั้นสีม่วงเขาเปลี่ยนใหม่ทาสีขาวหมด อันนี้เตาผิงก็ยังอยู่นะคะ
Då var det
อย่างว่าละคนหนุ่ม
Ja.
ดู แล้วในห้องนั่งเล่นนี้
Nej, för att det jag tänker är att om jag någon gång vill göra om badrummet och ska lägga några hundratusen, då är det väldigt svårt att få det snyggt när det är som det är nu.
เขา ก็จัดใหม่ หมด สวยๆ ห้องน้ำ ก็ใหม่นะคะแต่ว่า
När det är liksom kanter och
วันนี้เขา ตากผ้า
sådär.
Det är väldigt sådär. Man pratar om att göra film igen. Tjäna pengar.
เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูข้างบน อันนี้เป็นห้องทำงานแล้วก็ห้องนอนเขานะคะ เขาเปลี่ยนใหม่แต่ว่า เราไม่ถ่ายของเขา เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นบนค่ะ ชั้นบนนี้เปลี่ยนแปลงมากเลยค่ะ อย่างสวยเลย ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นโซฟาสี สีส้ม นี่เขาจัดใหม่ เหมือนกับบ้านใหม่เลยอ่ะ อันนี้เป็นห้องนั่งเล่นที่อยู่ชั้นบนนะคะ ขึ้นบันไดมา ซ้ายมือไปเลยแล้วก็ มีห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะ อย่างว่าอะไรก็เป็นคนหนุ่ม นี่ห้องนอนที่เมื่อก่อนที่เราจัดมันจะมีสองเตียงนะคะ อันนี้อย่างสวยเลย นี่มีเตียงเล็กๆ สมัยก่อนเรา อยู่ไม่เป็นอย่างนี้ เขาติดวอลเปเปอร์ใหม่ อันนี้ก็มองไปข้างนอกนะคะ อย่างสวยเลยค่ะ อันนี้บันไดบันไดเขาก็ทำใหม่นะคะเนี่ย เขาเอาอันนี้มาเอ พรมสีดำมาติดนี้กันลื่น
Ja, det är det vi gjorde.
ตู้เพลงเหมือนบ้านเราเลย